จากตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศสเปนมากกว่า 300 ปี และตกอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐอเมริกาอีก 50 ปี ฟิลิปปินส์ได้รับเอกราชจากการทำสนธิสัญญากับสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามโลกสิ้นสุดลง ฟิลิปปินส์ก็ได้รับเอกราชอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2489 จึงการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข และเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารประเทศ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยในรูปแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน อยู่ในตำแหน่งคราวละ 6 ปี ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกินหนึ่งวาระ สมาชิกวุฒิสภามี 24 คน ที่มาจากการเลือกตั้งจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งประเทศ มีวาระ 6 ปี และรัฐบาลจะจัดให้มีการเลือกตั้งวุฒิสภาจำนวนครั้งหนึ่งทุกๆ 3 ปี ฟิลิปปินส์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 17 เขต 8 จังหวัด และ 12 เมือง โดยแบ่งเขตการปกครองย่อยในท้องถิ่นออกเป็นเทศบาลและบารังไก ซึ่งเทียบตำแหน่งตำบลหรือหมู่บ้าน
ประเทศฟิลิปปินส์มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โครงสร้างอำนาจการปกครองของฟิลิปปินส์แบ่งออกเป็นสามฝ่าย คือ ฝ่ายบริหาร หัวหน้าฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดี มาจากการเลือกตั้งประชาชน ดำรงตำแหน่ง 6 ปี ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย 1. สมาชิกวุฒิสภา 24 คน 2. สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 250 คน ฝ่ายตุลาการของศาลฟิลิปปินส์แบ่งเป็น 4 ระดับ 1. ศาลระดับท้องถิ่น 2. ศาลระดับภูมิภาค 3. ศาลระดับชาติ 4. ศาลสูงสุด